ดูหนาดูหนากว่านะ สาย Samsung Watch ห้าดูหนากว่า อันนี้มันดูแบบบางๆนิดนึง ตามราคาแหละ อันนี้มันต้องเกือบหมื่นป่ะ อันนี้คุณโบเขาซื้อโปรมา โอ้นี่สายบางๆ นิ่มๆ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเป็นไง อ้อเป็นแบบนี้ สายบางนะ สายบาง มีปุ่มตรงนี้ กดได้ ทำเหมือนนาฬิกาเลยนะ หมุนได้ด้วยวะ อ่ะเปิดเลยดีกว่ามะ มีแบตหรือเปล่า หรือว่าเปิดข้างบน ไม่รู้ ไม่ได้ดูคู่มือเลยนะ อ่ะ เปิดข้างบนว่ะ บาเร่ welcome เดี๋ยวเบาแฟลชลงมา มาดูกัน อ่า เลือกแอป เลือกแอป เอ้ยลื่นอยู่นะ มีไทยเปล่า ภาษาไทยครับ แล้วไงต่อ Honor Choice Watch สอง ไอ สแกนเพื่อดาวน์โหลด เฮ้ยนี่ไง อ๋อ มันให้โทรศัพท์เราดาวน์โหลดก่อนวะ ดูกันจะค่อยโหลดได้ไหม เกี่ยวกับ เฮ้ย แต่ดูตัวใหญ่นี่นะ เฮ้ย ดูทัชดีว่ะ ทำไมมันดูลื่นกว่าตัวอันนี้วะ อันนี้มันเหมือนมันเป็นกระจกอะ เนี่ย อันนี้เป็นเหมือนเป็นกระจก อันนี้มันดูลื่นๆกว่าเนาะ เดี๋ยวลองใส่ข้อมือดูสิ ถ้าใส่ข้อมือจะถ่ายยากเลย แล้วหมุนหมุนทำอะไรดู เฮ้ย หมุน อ๋อ นี่ ไม่เคยใช้แบบมีหมุนเหมือนกันนี่หมุนอย่างนี้ได้ฮะ ปึ๊บ อืม สั่นด้วยนะ ตึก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  เวลาที่ไหนวะนะ หกโมงกว่า บันทึกข้อมูลการตั้งค่าจะถูกล้าง รีเซ็ต เดี๋ยวขออนุญาต ลงแป๊บหนึ่งนะ แต่มันเหมือนมันให้บังคับให้เราโหลดเลยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ มา เมื่อกี้มันให้เราไปเชื่อมต่อกับแอป Health แอป Health แอปอะไรในโทรศัพท์เราอะนี่ อ่ะ รีอะไรวะ เมื่อกี้มันให้เรารีอะไรอย่างวะ กลับมาเลือกใหม่ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเราไปไปรีค่าโรงงานนะ โหลดแล้วจ้า แล้วไงต่อ เนี่ย มันให้เอาโหลดแอป Honor Health แล้วไงต่อ ออกไงวะ ดูใช้ยากจัง มันให้ทำอะไร ต้องดูสงสัยต้องดูใบแล้วมั้ง หมุนขึ้นหมุนลง